เราอยู่กับช่องนินจาฮาโตชินะวันนี้พี่ อย่าแปลกใจนะว่าทำไมข้างหลังพี่เป็นแบบนี้เนาะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะปรับปรุงนะครับปรับปรุงเดี๋ยวพี่จะมาน้องเห็นไหมเห็นสายทองแดงนี่ไหม เดี๋ยวพี่จะมาบอกว่ามันคืออะไรนะครับมีทองแดงนี่เห็นไหมเนี่ยไอ้ทองแดงเนี่ยรอบนี่มีรอบเลยดูเดี๋ยวพี่ให้ดู ดูครับดู รอบเลยเห็นไหมมีรอบเลย นี่ เห็นไหมเนี่ยมีรอบเลยเดี๋ยวพี่ให้น้องๆดูนะครับมันคืออะไรตอนแรกอะพี่คือเอาจริงนะ ตอนแรกอะพี่แบบ ไงอะคือพี่ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเว้ย คือแบบพี่เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นที่แบบเวลาฟ้าผ่าปุ๊บกันไงกันฟ้าผ่าแต่ลืมนึกไปว่าทองแดงแม่งตัวนำกระแสไฟฟ้าอย่างดีเลยใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยแล้วคือยังไงอะ เนี่ยพี่รื้อกันเนี่ยรื้อกันเพื่อที่จะปรับปรุงสถานีเนี่ยแต่พี่จะให้น้องๆดูว่าไอ้ข้างในเนี้ย เนี่ย ในแผ่นฝ้าเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดูนี่น้องเห็นไหมมันจะเป็นแผ่นซับเสียงอะไรวะนี่ขาวๆนี่ข้างบนนี่เห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นแผ่นซับเสียงอย่างนี้ มาต่อเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆได้ดูนะนี่มาดูกัน ปิดก่อน นะเดี๋ยวแอร์ออกนะเดี๋ยวพี่จะนี่ ไม่รู้ว่าน้องๆเห็นหรือเปล่า ครับน้องๆวันนี้นะ ต่อจากครั้งที่แล้วเราจะมาดูกันว่า ข้างหลังเนี่ยข้างหลังแผ่นฟู่อย่างเงี้ย เนี่ยข้างหลังแผ่นซับเสียงเงี้ยมันจะมีอะไรบ้างมาเดี๋ยวพี่พามาดูเลย นะครับนี่เลยอย่างแรก มีอะไรตะข่ายนะครับ ตะข่ายแล้วก็นี่ ทองแดงทองแดงเห็นทองแดงนะครับ พี่ได้ถามผู้กองที่เขารับผิดชอบนะว่า ผู้กองครับมันคืออะไรไอ้เนี่ยไอ้ทองแดงเนี่ยทองแดงเนี่ย ผู้กองท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ท่านก็บอกว่า มันคือ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เนี่ย การคลื่นรบกวนเขาเรียกว่าการคลื่นรบกวนนะครับ เนี่ยจะมีทุกอันเลยมีตลอดมุมห้องเลยให้ดู ดูเห็นไหมมีทั่วเลยนะครับเดี๋ยวจะรื้อตรงนี้ต่อนี่ เดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้หรือปรืนเดี๋ยวจะรื้อวันเสาร์เดี๋ยวจะรื้อนี่ออกเนี่ยเห็นไหม แผงนี้เดี๋ยวรื้อออกแล้วทำใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าทำเป็นยังไงบ้างเนาะก็นี่โครงไม้นะครับอันนี้จะเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กหมดเลยนะ จะสวยแล้วก็จะปลวกจะไม่กินนะครับผมก็ นี่เป็นการ รีวิวนะครับก็พี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่า ข้างในสถานีวิทยุเนี่ยพี่ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะว่ามันมีนี่ มีนี่นะแล้วก็เป็นตะข่ายนะครับพี่เป็นคนแกะออกกับมือเลยเนี่ย <laughs> พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนาะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเนาะก็เป็นการ รีวิวใน หลังผนังนะหลังเขาเรียกว่าอะไรหลังผนังของ ห้องจัดรายการนะครับ ก็ เราไม่เคยรู้หรอกไม่มีใครเคยรู้หรอกเพราะว่าตอนเขาทำเขาสร้างมาเราก็ไม่รู้หรอกเราเพิ่งมารู้ตอนนี้นะครับ ตอนที่เรามาซ่อมมาบำรุงเนี่ยนะเราก็จะเห็นนะครับเราเห็นหมดเลยเนี่ยดูดู เนี่ย นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เนาะกดไลค์กด subscribe พี่แล้วก็ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเรื่อยๆเนาะเดี๋ยว พี่จะขึ้นหลังคาด้วยนะแต่ไม่รู้วันไหนนะครับ ก็ EP นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย